กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยวันนี้มาอยู่กับการรีวิวเจ้า Butragueño กองหน้าสัญชาติสเปนนี่นะหรือเรียกว่าเป็น messi เท้าขวาของเรานั่นเองครับหรือถ้าเปรียบเป็นอังกฤษก็อารมณ์คล้ายๆไมเคิลโอเว่นของเรานั่นเองนะสำหรับใครที่เข้ามาฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยโหยอดวิวเป็นพันนะครับคนติดตาม200นะฮะฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเพราะมีคลิปอัปเดตแทบจะทุกวันเลยนั่นเองนะครับแม่ Butragueño ก็มาด้วยความสูงแบบว่าไม่สูงมากเองเดี๋ยวเราพาไปดู stat กันสักนิดหนึ่งแล้วกันครับ Butragueño ส่วนสูงที่ 168 เท่านั้นเองครับรูปร่างค่อนข้างผอมเลยแต่ว่าได้เปรียบตรงที่ขนาด 2 เท้านั่นเองครับแล้วก็นิสัยที่มีอยู่คือ finish shot คือยิงโค้งๆได้ดีมากๆเลยครับก็สำหรับเจ้า Butragueño เนี่ยมาด้วย stat แบบว่า 4 ดาวนั่นเองครับแล้วก็ประวัติอย่างที่รู้คือเป็นตำนานเรอัลมาดริดนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าคนถ้าแบบว่ารุ่นราวคราวเดียวกับผมหรือแบบว่าอายุแบบไม่ห่างผมเนี่ยไม่มีโอกาสได้ดู Butragueño เล่นแน่นอนครับเพราะว่าเขาออกจากมาดริดตั้งแต่ปี 95 ผมเกิดพอดีนะฮะโอ้ยไม่น่าจะทันด้วยนะครับถ้าใครทันก็น่าจะอายุมี 30 กว่าๆเกือบ 40 ได้นะโอ้ยความแข็งแกร่งนี้เหมือนกับประมาณโอเว่นเลยนะครับแต่ว่าอาจจะบางกว่าโอเว่นนิดนึงนะครับส่วนการจบสกอร์นี้ไปถึง 117นะนี่เป็นเวล 5 เรียบร้อยนะพอดีผมเล่นถึงเวล 5 แล้วความเร็วก็ถือว่าจี๊ดจ๊าดคือเอาง่ายเหมือนโอเว่นผสม messi ดีกว่าอารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับก็ถามว่าเก่งไหมก็เต็ม 5 ดาวผมให้ประมาณ 4 ดาวแล้วกันนะยังไม่ถือว่าถึงจุดสุดยอดแล้วกันนะเพราะมันยังไม่แตกเอ้าไม่ใช่นะใจเย็นนะครับก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวตามเข้าไปดูสำหรับเจ้า Butragueño กันเลยนะครับมีทั้งลูกฟรีคิกหรือลูกนั่นลูกนี้เดี๋ยวตามไปดูข้างในเลยจ้า เอาเวลายินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของเจ้า Butragueño ของเรานั่นเองนะมาเอาจังหวะแรกมาปุ๊บพูดยังไม่ทันขาดคำได้ฟรีคิกระยะสังหารเลยครับก็ไม่เคยใช้ Butragueño เดี๋ยวลองฟรีคิกสักครั้งดูแล้วกันว่าจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผาหรือเปล่านะฮะกดยิงโง่ๆเลยนี่ฮะยิงแค่นี้พอแล้วลูกนี้โอ้โห ทำได้ดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะ Butragueño อันดับแรกต้องบอกเลยว่านี่เป็นกองหน้าตัวเตี้ยสัญชาติสเปนของเราเองครับซึ่งตอนนี้อายุอานามก็ถึง 59 ปีแล้วนะเกิดวันที่ 22 กรกฎาคม 1963 นั่นเองนะครับก็ตอนนี้ก็แขวนสตั๊ดไปนานแล้วนะเพราะว่า 59 ก็น่าจะเล่นไม่ไหวแล้วนะคุณผู้ชมนะก็ตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่นั่นเองครับสำหรับ Butragueño ชื่อเต็มๆของเขาก็คือเอมิริโอ Butragueño นั่นเองครับก็ต้องบอกเลยว่าเราอาจจะคุ้นหูคุ้นตาว่าเขาเคยอยู่เรอัลมาดริดก็คือต้องบอกเลยว่าคนที่จะดูเขาทันคือตอนนี้ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 40 อ่ะเกือบ 40 นะเพราะว่า เขาย้ายออกจากเรอัลมาดริดตอนปี 1995 ตอนนั้นผมเพิ่งเกิดยังเป็นวุ้นอยู่เลยอ่ะ <laughs> โอเคก็อธิบายกันนิดนึงสำหรับเจ้า Butragueño ค่าตัวในเกมก็อยู่ที่ประมาณ 2-3 พันล้านเท่านั้นเองนะครับก็ไม่แพง stat เริ่มต้นก็มาที่ 108 นั่นเองครับก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทดลองเล่นได้นะครับก็อีกอย่างนี้คืออย่างแนะนำเลยนะครับแนะนำว่าให้เล่นเป็นตัวสำรองดีกว่านี่คือถ้าใครมายึดเป็นตัวจริงนี้ ผมคิดว่าน่าจะไม่เหมาะนะเพราะว่าด้วยส่วนสูงคือเป็นคนรูปร่างตัวเล็กนั่นเองครับแล้วก็วิ่งรู้สึกว่า ลองเล่นเต็มเกมนาทีที่ 60 ถึง 70 เนี่ยก็เหนื่อยแล้วนะครับ รู้สึกว่านาทีที่ 70 กว่านี่วิ่งไม่ออกแล้วอะ <laughs> ก็แต่ก็แล้วแต่คนชอบด้วยแล้วกันนะ แต่ถ้าผมคิดว่าในงบ 2-3 พันล้านเพิ่มอีกนิดนึงเนี่ย ผมว่ามันมีที่ตัวที่ดีกว่านี้อีกเยอะเลยนะผมว่านะ ไม่จำเป็นต้องใช้ไอคอนก็ได้นะครับ มาดูว่าหลุดลูกนี้ฮะ ลูกนี้เอาจริงคือมันควรจะปั่นด้วยเท้าซ้ายนะครับ คือแบบว่าผมเคยเล่นตอเลส XI ไอ้ถุยติด FIFA Online 3นะตอเลสไอคอนนะครับ ลูกเมื่อกี้คือตอเลสทำได้ดีแบบดีมากเลยนะครับ แล้วต้องบอกเลยว่า Butragueno เนี่ยเป็นคนที่ยิงไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะครับ แนะนำว่ายิงในกรอบเขตโทษจะเป็นอดีที่สุดครับ ถ้านอกกรอบเขตโทษก็ขอเป็นยิงโค้งๆแล้วกันก็จะมีโอกาสได้ลุ้นมากกว่ายิงแบบเต็มข้ออะไรประมาณนี้นะครับ ดูว่าลูกนี้นี่ฮะ ต้องแบบมุมเจาะจงของมันจริงๆ มันค่อยจะมีโอกาสยิงเข้านะครับ เอาจริง Butragueno เนี่ยตอนที่ผมเคยเจอตอนที่แบบว่ามันยังไม่อัพ patch ใหม่ที่แบบว่าไอคอนเข้ามาเยอะเนี่ย Butragueno เป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับ แต่พอไอคอนเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเยอะเนี่ย Butragueno แบบอ่อนไปเลย ผมก็ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไรเหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ย AI Butragueno รู้สึกว่า เต็ม 5 ดาวให้สัก 4 ดาวก็พอนะครับ เขาไม่ ตำแหน่งจริงๆ คือหน้าเป้าก็จริงแต่พอเล่นเอาเข้าจริงเนี่ย มันจะอารมณ์เหมือนกลางรุกซะเป็นส่วนใหญ่เป็นตัวจ่ายบอลนะอารมณ์เหมือนกับ จ่ายบอลให้เพื่อน เป็นตัวพักบอลให้เพื่อนอะไรประมาณเนี้ย จนกว่าจะมีช่องหรืออะไรเงี้ย Butragueno เขาจะวิ่งขึ้นมาทำประตูอะไรเป็นประมาณนี้ครับ เป็นแบบ ผมเรียกว่ามันไม่เชิงว่าหน้าเป้านะแนะนำเป็นหน้าต่ำเลยดีกว่านะ เพราะว่าลองเอามาใช้หน้าต่ำมันรู้สึกว่ามันเข้ามือมากกว่ากองหน้านะครับ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะสำหรับเจ้า Butragueno นะครับ ก็สำหรับมีงบมีอะไรก็มันเป็น full team มาดริดได้ครับเอาพวกนี้ดีกว่า ใครที่จะใช้ Butragueno แนะนำก็เป็น full team มาดริดดีกว่า เพราะว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่จ่ายบอลค่อนข้างดีเลย อย่างที่ผมบอกในต้นคลิปก็คือเป็นกองหน้า three in one นั่นเองนะครับ ยิงจ่าย ฟรีคิกเนี่ย แมตช์นี้ได้ฟรีคิกถึง 2 ครั้งนะครับ แต่ว่าลูกนี้กับอีกลูกหนึ่งเดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันครับลูกนี้ไม่เข้านะครับ เขาก็เลยคิดว่าผมเนี่ยยิงไม่เป็นละ แต่ลองดูไฮไลท์อีกไฮไลท์หนึ่งนี่แหละ มันจะยิงเข้าเลยอ่ะ คือลูกเดียวกันมุมเดียวกันแล้วผมก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ Butragueno ยิงฟรีคิกดีมากครับ หลุดไปล่อๆอย่างนี้ก็ไม่เหลือครับ Butragueno เป็นคนที่มี finish shot ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่speed จี๊ดจ๊าดเหมือนกันนะ ถ้าใครได้แบบว่า full มาดริดเนี่ยผมว่าแค่บวกหนึ่งก็วิ่งน่าจะมี 125 เป็นอย่างต่ำนะครับ คืออันนี้ผมไม่ได้แบบว่าใช้ full มาดริดเป็นแบบทีม liverpool ผมเองเพราะว่าผมเปิดได้จาก ID หลักเนาะ มันก็วิ่งอยู่ที่ 119 นะสำหรับเลเวล5บวก1นะ แบบว่าไม่ติด boost ไม่ติดอะไรเลยนะครับ มาดูจังหวะนี้ ริมาเน่นปัง แล้วดูลูกนี้ อันนี้ผมแบบไม่อวยนะ นักเตะ liverpool ผมถ้าเป็นยิงลูกนี้ยิงออกแน่นอนครับ เพราะว่าอะไรลูกนี้มันไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะยิงเข้านะครับ ต่อให้เป็นคนที่แบบว่ายิงเก่งๆอะไรเนี่ยก็ยิงไม่เข้านะครับ มันต้องเป็นพลังไอคอนนะครับ หรือตัว meta นะครับ มาดูการแก้ตัวลูกนี้ของ Butragueno ระยะเดิมเลยฮะ เปี้ยงแล้วแบบโอ้โหแล้วมันเป็นช่องระหว่างหัวต่อหัวนะครับ แล้วยิงผ่ากลางเข้าไปเลยสำหรับเจ้า Butragueno นะครับ ก็ถือว่าเป็นนักเตะตัวน้อยที่ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าถ้าจะเทียบกับโอเว่นก็รู้สึกว่า ยังเทียบโอเว่นไม่ได้นะครับเพราะโอเว่น มันน่าจะแข็งกว่าเพราะว่าผมเคยใช้โอเว่นมาแล้วอะโอเว่นแข็งกว่าชัดเจนแล้วครับแล้วก็ส่วนเรื่องการปั่นหรือเรื่องอะไรเนี่ยอารมณ์เหมือน messi แต่เป็น messi เท้าขวาดีกว่าประมาณนี้เนาะผู้ชมเนาะเนี่ยคือมันไปกับบอลได้ดีแล้วบอลมันเป็นคนที่เลี้ยงบอลติดเท้านะสำหรับ butragueño ครับแบบเนี้ยแนะนำเหมือนอารมณ์จ่ายโอ้ถ้าเฟอร์มิโนกับ butragueño ลงด้วยกันนี้ไม่รู้ใครจะยิงเลยนะครับเป็นสายจ่ายทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมที่บอกคือเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันครับดูว่าจังหวะนี้เลียงจี้ล็อกขึ้นล็อกลงล็อกขึ้นล็อกลงแล้วขันตรงโป่งลูกนี้โอ้โห คือต้องบอกแล้วถ้ามี finish shot นี่คือมุมนี้เป็นเหมือนมุม bug เลยนะครับยิงยังไงก็เข้าแน่นอนถ้าผู้รักษาประตูเขาแบบว่าไม่ขยับมากันอีกฝั่งหนึ่งนะ แต่ว่าเอาจริงคือช่วงนี้เจอคนแบบว่ารักษาประตูบ่อยมากแล้วลูกนี้ลองจัดมุม bug ซะหน่อยแล้วปั้งไม่เหลือฮะ อย่างที่ผมบอกคือช่วงนี้คนขยับประตูค่อนข้างบ่อยเวลาหลุดๆไปเนี่ยเขาจะคิดว่าเราจะยิงหักข้อใช่ไหมเรายิงไม่ต้องยิงหักข้อยิงตรงๆง่ายๆเลยครับ แบบว่าผมเจอมาหลายครั้งผมก็ยิงตรงๆเลยยิงยังไงก็เข้าครับเพราะว่าถ้าไปยิงหักข้อตามที่แบบว่าเขาคิดเนี่ยยังไงเราก็ยิงไม่เข้านะฮะเนี่ยลูกนี้ควรจะยิงเท้าซ้ายนะเอาจริงแต่ยังดีที่มันเข้านะครับ คิดเป็นผมไหมมันควรจะยิงเท้าซ้ายนะคือไม่อยากจะเปรียบเทียบกับตอเรสนะตอเรสมามุมนี้มุมซ้ายนี่คือเข้าซ้ายคือกดไม่เหลือเลยนะครับลูกนี้อันนี้ยังดีที่แบบว่าประตูเขาวิ่งออกมาด้วยนะถ้าประตูเขาไม่วิ่งออกมาคือรับได้แน่นอนครับลูกนี้ โอ้โหสำหรับเจ้า butragueño นะครับก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากส่ง ID มาให้ผมรีวิวเนี่ยก็ส่งเข้าไปได้ที่แฟนเพจ Facebook เส้นสนามผมขึ้นให้แล้วกันฮะ สามารถส่งเข้ามาได้เลยนะสำหรับเป็นไอคอนหรือ full team นั่น full team นี้อะไรประมาณนี้คือตอนนี้ก็ยังขาดอาร์เซนอลสเปอร์อะไรประมาณนี้แมนซิตี้อะไรประมาณนี้เนาะที่ผมยังแบบว่าไม่มีโอกาสได้รีวิวนั่นเองนะบาร์เซโลนาอะไรอย่างเงี้ยเนาะผู้ชมแล้วก็ใครที่ชื่นชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยหรืออยากให้ผมรีวิวตัวไหนเนี่ยถ้าผมพอแบบว่ามีเงินในเกมแล้วเดี๋ยวผมจะซื้อมารีวิวให้ผู้ชมดูแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมด้วยนะครับเพจเส้นสนามใน Facebook มีไลฟ์สดด้วยนะครับเวลา 1 ทุ่มตรงทุกวันเลยนะครับเป็นแบบว่าแนว GTA 5M บ้างแล้วก็เป็นฟีฟ่าบ้างแล้วกันนะใครที่ชื่นชอบก็เข้าไปติดตามกันได้นะไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะผู้ติดตามจะได้ถึง 1,000 คนเร็วสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวดูไฮไลท์ต่อไปเลยจ้า